ชมรมรักษ์มุกดาหารเรื่องขอให้ตรวจสอบและดำเนินคดีต่อนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารกรณีทุจริตต่อหน้าที่ราชการและการใช้จ่ายงบประมาณโดยมิชอบ เรียนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.พนักงานสอบสวนผู้ตรวจการแผ่นดิน ข้าพเจ้าร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสมในฐานะประธานชมรมรักษ์มุกดาหารเพื่อธำรงให้การบริหารราชการเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลจึงมีความประสงค์จะร้องเรียนร้องทุกข์ให้หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินคดีตามกฎหมายในกรณีที่ปรากฏข้อร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติการอันเข้าข่ายทุจริตและฝ่าฝืนต่อกฎหมายของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อประโยชน์สาธารณะความเชื่อมั่นของประชาชนและหลักธรรมาภิบาลในการบริหารราชการแผ่นดินโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ข้อ 1 กรณีการสั่งกั้นห้องทำงานให้ที่ปรึกษาโดยมิชอบ ข้อเท็จจริง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารได้สั่งให้มีการกั้นห้องทำงานภายในสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อใช้งานเป็นห้องทำงานของที่ปรึกษาโดยมิได้ดำเนินการตามระเบียบว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐอันเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อระเบียบและไม่โปร่งใส ข้อ 2 กรณีการสร้างห้องน้ำส่วนตัวโดยไม่ขออนุญาต ข้อเท็จจริงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารได้สั่งให้ก่อสร้างห้องน้ำส่วนตัวภายในห้องทำงานโดยมิได้ขออนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามกฎหมายควบคุมอาคารและมิได้นำเสนอให้สภาอบจ.พิจารณาเห็นชอบตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ตามกฎหมาย ข้อ 3 กรณีการจัดซื้อโต๊ะหมู่บูชาโดยไม่ผ่านขั้นตอน ข้อเท็จจริงมีการสั่งซื้อโต๊ะหมู่บูชาโดยมิได้ดำเนินการผ่านกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบที่กำหนดไม่มีการประกาศจัดซื้อหรือการอนุมัติโดยผู้มีอำนาจและไม่ปรากฏว่ามีการตรวจรับพัสดุอย่างถูกต้องตามระเบียบ ข้อ 4 กรณีการให้บุคคลภายนอกเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ราชการ ข้อเท็จจริง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารได้อนุญาตให้บุคคลภายนอกซึ่งไม่มีตำแหน่งหรือคำสั่งแต่งตั้งตามกฎหมายเข้ามาใช้ห้องรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นสำนักงานและเรียกประชุมข้าราชการรวมทั้งตรวจราชการต่างๆในลักษณะเสมือนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยปราศจากอำนาจตามกฎหมาย ข้อพิจารณาการกระทำตามที่กล่าวมาข้างต้นอาจเข้าข่ายการกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงเป็นการใช้อำนาจหน้าที่ราชการโดยมิชอบทุจริตต่อหน้าที่และฝ่าฝืนหลักธรรมาภิบาลในการบริหารราชการแผ่นดินซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสียหายทั้งด้านงบประมาณการบริหารราชการและภาพลักษณ์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในสายตาประชาชน ข้อเรียกร้อง ข้าพเจ้าเรียกร้องให้หน่วยงานที่มีอำนาจดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนหากพบว่ามีมูลการกระทำผิดจริงขอให้ดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายทั้งในทางอาญาทางวินัยต่อนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารและผู้ที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งให้ตรวจสอบการใช้งบประมาณการอนุญาตให้ใช้พื้นที่ราชการและการแต่งตั้งบุคคลภายนอกเข้ามาปฏิบัติราชการโดยมิชอบเพื่อสร้างความโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตและยึดหลักนิติธรรมในการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น จึงเรียนมาเพื่อโปรดดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยเคร่งครัดขอแสดงความนับถือ ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองสมประธานชมรมรักษ์มุกดาหาร